พี่ปอนกับภูวินเขาเป็นอะไรกัน โอ้โห วันก่อนเห็นผมไปกินข้าวด้วยกันอยู่อะครับ ใช่ เห็นพี่ปอนเขาไปรับที่บ้านอยู่ เขาบอก ภูวินดูแล้วน่ารักไหม ตอนแรกกับผมมาเป็นคนที่ไม่ดูซีรีส์วายนะพอผมดูพี่มันก็แบบเออก็น่ารักดีครับผมก็เลยแบบเริ่มเริ่มดูมาเรื่อยๆครับพี่ปอนเป็นแฟนที่พี่ภูวินจริง เป็นไหมผมก็คุยทุกวันเลยครับ ไม่รู้ว่าเป็นหรือเปล่านะผมคุยผ่านทุกวันเลยอ่ะบางทีผมก็แอบแอบแซวก็มีครับ อยากให้ภูวินเป็นแฟนพี่ปอนไหม ถ้าพี่ไฟพี่ไฟเป็นภูวินก็ดีครับก็ดีครับดี <laughs> เมื่อไหร่ที่ปอนภูวินจะเปิดตัวกันสักที รอเขาพร้อมครับแล้วจะเปิดครับรอเขาพร้อมนะครับผม อยากพี่ปอนเตรียมค่า ค่าสินสอดภูวินพอยังครับ พี่ก็บอกว่าพี่เขาไม่เอานะครับ ไม่เอาสักบาทเลยครับ รู้สึกปอนจะเสียใจไหมถ้าไม่ได้เจอภูวินทุกวัน